กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับ เราจะมาทำเมนู หอยลายผัดพริกแกงหน่อไม้นะฮะนี่ น่ากินมากทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกุดบายเย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกก็ต้องตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะตามมาด้วยน้ำมันหมูพร้อมกากหมูนะฮะ signature ของทางช่องเลยนะฮะ <coughs> พริกแกงเผ็ดนะครับ1ช้อนโต๊ะนะฮะพี่ๆผัดให้หอมฉุยเลยนะครับ นี่ผมซื้อที่บิ๊กซีนะฮะเนี่ย มันจะเป็นชุดของมันเลย42 บาทนะฮะ ป้ายเหลืองซะด้วยสิ <laughs> น้ำสะอาดเล็กน้อยนะฮะ เขามีให้ครบเลยอะวัตถุดิบ พริกแกงหน่อไม้ หอยลาย โหระพาแล้วก็ พริกแดงหั่นแฉลบนะเขามีให้หมดเลยนะครับ จากราคาป้าย59 บาทนะฮะป้ายเหลืองเหลือ42 บาท หอยลายนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหอยลายล้วนๆเลยนะครับพี่ๆนี่ ผัดให้ฟันไอ้ไฟจุ้งๆอย่างนี้เลยนะฮะ เติมน้ำสะอาดนะครับ นี่เอาแบบท่วมๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ใส่หน่อไม้นะฮะเป็นขูดเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ในบรรจุ ของ บิ๊กซีเขานะฮะ เขาจะแพ็คมาให้แบบนี้เลยนะครับ <laughs> ที่บ้านเราแค่มีพวกน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอะไรนี่ปกติทุกบ้านมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ปรุงรสนะครับผมด้วยน้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันหอยนะฮะครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ อันนี้จะเน้นไปทางครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ <laughs> คลุกเคล้าผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะมาลองกันชิมคร่าวๆดูนะ หลังจากซิมเบิ่งแล้วนะฮะก็เพิ่มผงปรุงรสเข้าไปอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับพี่ๆจับเบะละจับเบะละ ใส่ลงไปเลยนะครับพริกแดงหั่นแฉลบกับใบโหระพาของเรานะฮะโอ้สวยเชียว ถ้ามันแห้งไปเพื่อนๆสามารถเติมน้ำสะอาดได้นะครับตามใจต้องการได้เลยนะฮะ ชอบคลุกข้าวก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะฮะ ไม่มีปัญหาเรากินเอง ชอบแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นนะครับ ใช่ไหมล่ะ เรียบร้อยก็ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับกับเมนู ผัดหอยลาย ผัด หอยลายพริกแกงใส่ หอยลายผัดพริกแกงใส่ หน่อไม้นะครับผม นั่น ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปแล้วแนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆที่น่ารักของผม ไปแล้ว สวัสดีครับ